และในฐานนี้ใครที่หิวจนขึ้นสมองแต่อยากถ่ายท้องสบายให้ไปอ้วกให้ให้ไปอิ่มกันในอาหารหน้าหมู่
เรามาถึงฐานนี้ครับที่เรียกกันว่าอาหารหน้าหมู่
ฐานอาหารหน้าหมู่นั่นเอง
ครับผมด่านนี้นี่อาจจะต้องใช้ความสามัคคี
แม่วัตถุดิบของเราวันนี้เรียกว่าบานเบอะเลยทีเดียว เราจะให้ชาวแคมป์ร่วมมือกันทำอาหาร แต่ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะเราจะให้ชาวแคมป์ผลัดกันทำคนละ ห้า นาที เรียกได้ว่าเป็นเมนูแบบร่วมสาบานกันเลยทีเดียวครับ <laughs> แต่ผมไม่ขอสาบานด้วยนะครับ คิดแล้วสยองอ่ะ
แต่ว่าถามก่อนว่าในที่นี้มีใครที่แบบว่าเป็นเซียนการทำอาหารเลยไหมแพรวพี่แพรวจะยกมือแล้วนะ
ผมไม่อยากจะบอก ผมไม่อยากจะบอกว่าผม
เออไม่บอกก็ไม่ต้องบอก อ่ะเดี๋ยวเราถามผู้หญิงสองคนนี้ก่อนเห็นดูแบบห้าวๆแมนๆอย่างนี้เคยเข้าครัวทำอาหารกันบ้างไหม
เคยค่ะ
จริงเหรอแพงทำตลอดเหรอ
ทำอะไรดีกว่าทำอะไรเก่งดีกว่าสองคนนี้
ตัดถุงแล้วก็เท
ตอนยากด้วยขั้นตอนยากด้วย
แล้วพะแพงอ่ะพะแพงอ่ะ
ทำ
ทำอะไร
ก็เกือบทุกอย่าง
จริงเหรอ
ว่าบ้านขายกับข้าว
โอ้โหยิ่งสบายเลย
ไปพะแพงไปก่อนเลย
เออ
ว้าวว้าวว้าวในเมื่อพูดมาอย่างนี้แล้วนะครับ ว่าที่บ้านขายกับข้าว เพื่อนๆก็เลยลงความเห็นให้สาวพะแพงลงมือทำเป็นคนแรก กินได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่างานนี้มันแน่ๆ
เลือกไม่ถูก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่ได้มันไปก่อนเลย หมดไปแล้วหมดไปแล้วสามนาทีครึ่งนะฮะ
ทำเถอะทำไปเถอะอะไรที่ง่ายที่สุดอะทำ
ทำไปเลยนะกินได้หมดแหละ
พะแพงจะทำอะไรบอกก่อนได้ไหม
ทอดปลา
ทอดปลาแล้วคนอื่นเขาจะทำอะไรต่อคิดคิดไว้เขาให้เขาไหมหรือว่าไม่รู้แล้วแต่
ก็ทำอาจารย์สิ
อาจารย์คืออะไร
คือเครื่องจิ้มอ่ะ
จริงเหรอเขาเรียกว่าอาจารย์อะ
Yes sir
มันจะจากประเทศอะไร
มันมาภาษาไทยอะค่ะ
อาจารย์เนี่ยนะ
Yes sir เราจะทอดปลาค่ะเพราะง่ายสุด
ช่วยได้นะ แต่ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
คิดว่าอาหารวันนี้จะออกมาเป็นรสชาติแบบไหนดีกว่า
ผมเรื่องรสชาติผมไม่ห่วงแต่เรื่องความเหี่ยวเนี่ยผมมีความคิดว่ามันจะเหี่ยวมาก
แต่ผมห่วงนะ
ห่วงห่วงรสชาติใช่ไหม
มันต้องกินนะ
การทอดปลานี่ไม่ใช่เรื่องยากนะ
เดาว่าพะแพงน่าจะไม่ได้ทำไปถึงไหนอ่ะเพราะว่ามัวแต่พูด
ใช่
แล้วทำอย่างอื่นไหม
เรารู้แล้วทอดไข่ก่อนดีกว่า
<laughs> นี่ขนาดคนแรกนะครับ ถ้าร้อยหมดทุกคน สงสัยไม่ได้กินกันพอดีวันนี้ เอ้ย
ถามหน่อยดีกว่าว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันแน่สำหรับอาหาร
เอาจริงๆว่าต้องดูว่าคนเริ่มเนี่ย
เขาเริ่มอะไรมา
มันมีมันมีแห้งกับน้ำอยู่สองอย่าง
ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะทิ้งตะหลิว
เรียนเชิญนะ
ไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
แล้วจะทำอะไรเลยเนี่ยทำแค่เนี้ย
นี่มันทำนี่มาเพิ่มอันนึงทำก่อนมันทำนี่แล้ว
ทอดปลาก็ไม่บัง
เออ
บ้าทำอะไรไม่ได้ปลาทอดมันไม่สามารถทำอะไรได้อีกมันต้องทอดให้เสร็จ
ก็แต่แต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้วไง
ใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นชาวแคมป์ไงไข่เจียว
อ้าว รู้สึกว่าหนุ่มกฤษของเราคงจะเริ่มคิดอะไรออกซะแล้วนะครับ แต่ที่กำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เล่นใส่ไม่เกรงใจคนชิมเลยอ่ะ
เอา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 ทำอะไร
ยำไข่ดาว
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาไปไปเลยไปคนต่อไป เร็ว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 
โอ้ยทำไมทำยากเนี้ย พะแพงมันทอดปลาไว้เหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วคุณผู้ชม
เป็นไงคะ
จริงก็โอเคนะครับแต่ว่า ก็ไม่ควรจะเลือกทอด ควรจะทำอย่างอื่นนะครับ
มีโรตีด้วยนะ
โรตีผมว่าไม่ไม่น่าจะ work
เฮ้ยโรตี work
แต่ผมว่าเห็ดเข็มทองอะไรมาผัดดีกว่า
เอ้ยเห็ดเข็มทองผัดเนย ทำเหมือนเป็น
เฮ้ยผมได้นะครับ
เอ้ยได้อยู่เร็ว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 
และเมนูต่อไปของชาวแคมป์แท็บของเรา นั่นก็คือผัดเห็ดเข็มทองใส่เนย ดูจากหน้าตาผมว่ามันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะครับ
นี่ไหมนี่ไหมนี่ก็ work นะลองดู
เฮ้ยแยมเลยเหรอผมไม่ได้ใส่นะ
ลองดูลองดูลองดูเออเผื่อมันเข้ากันได้ไง ห้าสี่สามสองหนึ่งมาเลยเร็วเร็วเร็ว
เขาใส่พี่ผมไม่ได้ใส่
พี่นัทต่อเลยเห็ดเข็มทองผัดเนยแยม เนี่ยทาขนมปังก็กินได้แล้ว
มันเต้าหู้ป่ะ
เต้าหู้นี่เต้าหู้นี่เต้าหู้
อาหารญี่ปุ่น
เป็นเออเป็นอาหารญี่ปุ่นเราเป็นอาหารญี่ปุ่นนะเต้าหู้ใส่ลงไปเลยเอาใส่ลงไปเลยอ่าผัดลงไปกับเห็ดเข็มทองโอ้ตายแล้วทำอะไรเนี่ยนัท ศักดาทร
บ้านทำร้าน
ก็จริงอ่ะก็ทำอาหารอ่ะ
ปลาไม่บัง
อันนี้ผิดพลาดจริง
แล้วดูไม่รู้พี่นัทยังไงนะพี่นัททำอะไรเพิ่มเมื่อกี้ผมวางยาไว้
เอาไข่ใส่ไหมไข่ใส่รวมไข่ใส่รวมดีกว่า เออมันจะได้มันจะได้ขวัดเร็วพี่นัทเร็วเร็วเร็ว
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเพิ่มไหมไปหยิบให้ สเต็ก สองอันเลยสองอันเลยเดี๋ยวเวลาจะได้กินเยอะๆคนมาตั้งหกคนเนี่ยเออห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา เฮ้ย เขาทำเสร็จแล้วอันนึงเออมีปลาด้วย นี่เราจะยังไงต่อเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะทำสเต็กนะเขาคิดไว้นะที่เขาพูดอะแต่เราอะ
สเต็กใส่กะปิได้
ได้สิได้สิได้สิแพรว
อย่ามาเอาแบบกินได้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทาทาทาไปบนตัวมัน เป็นฟิวชั่นเล็กกว่าเดิมเล็กกว่าเดิม หนักแล้วเนี่ย
เห็นเห็ดเข็มทองนึกถึงอาหารญี่ปุ่น
นี่ไง
ใส่เต้าหู้ใส่อะไรเพิ่มไปเพิ่มไข่ที่ทำไว้ดีๆตอนแรกก็ถูกเทลงใส่รวมกันหมด
นี่น้ำเกรวี่
น้ำเกรวี่
น้ำซอสน้ำซอสเป็นน้ำสต๊อกน้ำสต๊อกสต๊อกเออ
ท่านผู้ชม
อืม อืม
คนสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันมาแล้วครับ
สี่สิบแล้ว
ผมรู้สึกเหมือนปลาเค็มมันลอยติดจมูกมา
แรงมากฮะตอนนี้คนสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างฮะเตรียมตัวเตรียมใจอะไรบ้าง
อยู่แล้วครับ
สอง
มาเลยครับมาเลย อะไรครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไฟแล้วไฟไหม้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่เขาทำไว้หมดแล้วนี่
มีวัตถุดิบอะไรให้ผมบ้างครับ
นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับข่าอะไรวะตะไคร้
คือตอนนี้โลกมันร้อนเขาเตรียมทรัพยากรมาให้เนี่ยเราต้องใช้ให้คุ้มทุกอย่าง
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วตัวจริงมันมา
เตรียมทรัพยากรมาเราจะไปใช้อันเดียวสองอันไม่ได้
มันโอ้เขา
มันคือจริงเหรอ
เออเขาเตรียมมา
ตั้งบดบดลงไป กระเทียมกระเทียมใส่เข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นครับกระเด็นแล้วครับเฮ้ยมันผิดสูตรหรือเปล่าครับ
ไม่รู้แต่ว่า
อันนี้ผมยังไม่ใส่เตาเลยนะครับเนี่ย
มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วครับเห็นคุยนักคุยหนาดูจากของที่ใส่ลงไปแล้วเนี่ยผมมันนึกไม่ออกเลยครับว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนี่เธอมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปเถอะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
หมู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 โอ้ย แล้วแล้วป้าก็เต็มมือเลยนะ
ห้าสี่สามสอง
โอเค
หนึ่งศูนย์มาแล้ว เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เฮ้ยดูหน้าตาแบบโอเคนะเนี่ย
อาหารหน้าตาอาหารอาหารนานาชาติ
อยู่ในโรงแรมอ่ะ
ชื่อเอาชื่อผลงานก่อนดีกว่าไหม
ชื่อผลงานนะครับของเรานะตอนนี้เราจะให้ทุกคนร่วมกันทำก็ต้องทุกคนร่วมกันคิดนะฮะ
อ่าใช่
ให้ทุกคนทำไงดี
พูดกันคนละสามพยางค์คนละสามคำแล้วก็รวมเป็นชื่อผลงานชื่ออาจจะยาวหน่อย
สลัตีน้อยดี
แฟนเทเชีย
ไหวไหมวะ
หมูปลาร้า
โชคดีนะ
รวมกันเป็น ชื่อยาวหน่อย
เกี่ยวกันตรงไหนเนี่ยแต่ละอย่าง
ว้าวว้าวว้าวเมนูอะไรก็ไม่รู้ชื่อยาวๆแต่ดูจากหน้าตาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับขอเตือนให้เตรียมสุขาเคลื่อนที่ไว้จะดีกว่านะครับ
เฮ้ยปลาได้ปลาได้
หัวหน้าแคมป์เฟิร์นหลังจากที่แกล้งคนอื่นไว้ซะเยอะนะครับสุดท้ายก็ต้องโดนเอาคืนกันบ้างแค่ลองชิมฝีมือที่ตัวเองร่วมแจมร่วมปรุงมากับมืออ่ะอ้ำ
เอาละธรรมดา อร่อยนี่คือหน้าตาของความอร่อยอร่อยป่ะอร่อยมาก เวลากินแบบว่าอาหารอร่อยทำไงหน้าตา อร่อยจริงครับผม
แหละแย่มากเลยอ่ะ
ใครทำนี่ใครทำ
พี่นัท
คราวนี้ก็มาถึงที่ของหนุ่มต้นกันบ้างนะครับเห็นใส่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 แบบไม่ยั้งมือนะครับลองชิมฝีมือตัวเองซะหน่อย <laughs> อยากบอกว่าโชคดีนะ
เฮ้ย
โชคดีนะ
มันไม่ยากขนาดนั้น
อะไรกินอะไรไป
อันโชคดีนะไง
รสชาติอะไรนะ
ไม่เห็นแค่พอหรือปลาหมึกเนี่ย สีเป็นแบบว่า
มันแย่มาก
กินเพื่ออยู่กินเพื่ออยู่ นี่คนใส่
ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับฐานอาหารหน้าหมู่เรียกได้ว่าอิ่มอร่อย แล้วก็อ้วก <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อดีกว่าว่า พวกเขาจะงัดโชว์อะไรเด็ดๆมาฝากกันกับฐานโชว์หน้าไฟ